เปิดนะคะการท่องเที่ยวทะเลหมอกสองแผ่นดินกลอเซโลนะคะ
อีกฝั่งก็จะเป็นจังหวัดตากของ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับตอนนี้ก็คือเราอยู่ในข้อดิน ในวันนี้ครับกอซิโลเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับตั้งอยู่ในหมู่ที่ห้าและหมู่ที่หกของตำบล
นันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบคณะกรรมการบริหารนะครับคณะเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านนะครับแล้วก็
สุสานของผู้เฒ่าคนนี้ก็เลยเป็นที่มาก็ว่ากอเซโลแต่ว่าเวลาเขียนเป็นภาษาไทย
ขอกราบเรียนเชิญค่ะขอเชิญท่านรองผู้ว่านะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการด้านหลังท่านประธานค่ะขอกราบเรียน
บอกว่าต้องทำจะซื้อจะจ้างพี่อ่ะฉันก็งง แต่ตอนนั้นคือค่าน้ำหนักฉันไปทางภาษาไทยไม่ฟังนะจ๊ะ
อินเตอร์โอ้โห หมาอินเตอร์
เอาดิ
แล้วนั่ง
แล้วก็เตรียมพร้อม
ซึมซับความสุขทุกตอนที่กลอเซโล